วันนี้ผมจะมารีวิวเบ็ดโฟมครับ นี่เบ็ดล่องหนแบบนี้ นี่เบ็ดโฟมเขาเรียกเบ็ดโฟม วันนี้มารีวิวเบ็ดล่องหน วันนี้เมื่อคืนผมไปวางไว้ไปตกไว้ตามคลองตกไว้ตามรูตะภาพแบบนี้ มันตกไว้25อัน พอตอนเช้าไปดูนี่ มันเหลืออยู่8อัน มันหายไป17อัน แต่เบ็ดร้านนี้ดีจริงๆล่องหนนี่ เดี๋ยว คืนนี้จะไปวางที่เดิมดูดิมันจะล่องหนอีกไหม ถ้ามันล่องหนอีกผมจะแต่งเพลงให้มันเลย หมามันก็มีสันดานของหมา คนมันก็มีสันดานของคน แต่บางคนไม่อยากเป็นหมา แต่บางคนนั้นชอบสันดานหมา ไอ้เวรไอ้เวรไอ้ควาย ไอ้ควายสันดานไอ้เวร ไอ้เวรไอ้ควายสันดานหมา ฝากไว้ ถ้าว่ามันยังจะไปลักเบ็ดอีกคืนนี้